สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์นั่นเองนะคะ วันนี้อย่าแปลกใจมาในรูปแบบใหม่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยพี่ฟอร์นะคะจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ sleepingmask และเนี่ยพี่ฟอร์ก็จะใช้จริงๆให้ดูเลยนะคะ sleepingmask ที่พี่ฟอร์จะมาอัปเดตในวันนี้นั่นก็คือยี่ห้อนี้ Derma V Derma V ตัวนี้เนี่ยเป็นเวชสำอางชั้นสูงเกรดพรีเมียมนะคะ คิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็มาพัฒนาสูตร โดยการผ่านมาตรฐานนะคะ จี เอ็ม พี แล้วก็ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะ และที่สำคัญเนี่ย Derma V เนี่ยแล้วก็ปราศจากสารกันบูด ไม่มีสีสังเคราะห์ และที่สำคัญเนี่ยอ่อนโยนสำหรับผิวที่บอบบางและแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ เนื่องจากเนี่ยเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพี่ฟอร์ก็เคยเว่นไปแล้วนะในเพจพอพี่ฟอร์หน้าแพ้ใช่ป่ะพี่ฟอร์ก็เลยไปหาหมอ เนื่องจากว่าอาจจะแบบปัจจัยหลายอย่างเช่นอากาศหรือแม้กระทั่งแบบเปลี่ยนครีมบ่อยๆหน้ามันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออแบบมันเปลี่ยนแปลงอะไรนิดนึงนะคะ ก่อนที่พี่ฟอร์นะคะจะทำการทดลองใช้ Derma V เนี่ยพี่ฟอร์มาทาที่คอแล้วเอามา test แบบนานในระยะเวลาหลายอาทิตย์มากนะคะ และพี่ฟอร์เนี่ยก็ไปถามหมูหมูก็คือน้องลิลลี่ เพราะว่านะคะก่อนหน้านี้น้องลิลลี่ได้ทำการรีวิว Derma V ไป ก็เลยถามหมูหมูเออใช้แล้วเป็นยังไงบ้างหมูบอกเฮ้ยแม่โอเคเลยดีดีไอเราก็แบบเออเฮ้ยในเมื่อเพราะว่าผิวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะบอบบางพี่ฟอก็เลยอุ่นใจในเมื่อน้องลิลลี่ใช้แล้วเออไม่แพ้นะพี่ฟอก็เลยเออทำการใช้เลย หลังจากที่พี่ฟอใช้นะคะ ก็รู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นคือถ้าจะมาบอกว่าแบบใช้แล้วแบบว่าหน้า bright หน้าแบบว่าดีมากเลยเนี่ยมันมันต้องใช้ระยะเวลาเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น sleepingmask คือเราใช้แค่สัปดาห์ละสองครั้งพอนะคะ ก็ใช้แทน night cream ไปเลย อย่างน้อยเนี่ยเป็นการถนอมผิวนะคะ เติมความชุ่มชื่นเหมือนกับให้สิ่งพิเศษกับผิวหน้าของเราเพียงแค่ที่ละสองครั้งก็พอนะคะ ใช้แทน night cream ไปเลย และทีนี้เนี่ยพี่ฟอร์จะมาพูดถึงส่วนผสมหลักๆของ Derma V แล้วกันนะพี่ฟอร์จะพูดแบบรวบๆนะเพราะเดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะ อันดับหนึ่งนะจะเป็นสารสกัดดอกลิลลี่นะคะจากทะเลฝรั่งเศสที่มีคุณสมบัติลดเลือนเม็ดสีที่มาจากวัยนะช่วยปรับสีผิวให้สีผิวสม่ำเสมอนะ อันดับที่สองคือ Perfection Peptide พี สาม เป็นการรวมตัวของไลโปโซมนะคะแล้วก็ tripeptide ที่จะช่วยนะคะสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะและส่วนผสมที่สาม Alpha Arbutin ที่สุดของ whitening แห่งปีนะคะและอันดับที่สี่นะ Hyalo Oligo นะเป็น hyaluronic acid ชนิดใหม่นะคะที่ช่วยเก็บกับความชุ่มชื่นให้กับผิว อันดับที่ห้านะเป็น Pentavitin ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื่นกับผิวและมีส่วนผสมในการลดการระคายเคืองหกนะคะส่วนผสมของ jojoba oil จะเป็นน้ำมันสกัดจากธรรมชาตินะคะที่มีคุณสมบัติจะช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม เจ็ด ส่วนผสมของน้ำมันกุหลาบนั่นคือ rosehip oil ที่พี่ฟอร์ใช้อยู่บ่อยๆนะคะมีคุณสมบัติที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอยและรักษารอยแผลเป็นและก็ลดรอยดำจากสิวนะคะแปดนะคะสารสกัดจากสเต็มเซลล์จากพืช Lilac Leaf อิตาลีนะสารออกฤทธิ์ที่มีคุณสมบัติยับยั้งสาเหตุของการเกิดสิวและส่วนผสมที่เก้าน้ำตาลรามโนสนะคะเป็นนวัตกรรมการลดการระคายเคืองจากฝรั่งเศสคุณสมบัติจะช่วยยับยั้งและลดอาการแพ้บวมแดงและลดผดผื่นคันส่วนผสมที่สิบนะเซรามายที่สุดแห่งการปกป้องผิว สิบเอ็ดนะวิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม เนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอยแห้งกร้านนะคะ และยังมีคุณสมบัติเป็น whitening ด้วย และสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้พี่ฟออุ่นใจ นั่นก็คือส่วนผสมที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยอ่อนโยนต่อผิวของเรามาก ซึ่งแม้กระทั่งผิวบอบบางเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนผสมเนี่ยได้นำเข้านะคะจากแลบของต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยพี่ฟอก็อุ่นใจแล้วว่าเฮ้ยแบบเออกว่าจะขออย.ได้กว่าจะทำอะไรได้เนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยเขามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมานะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัว Dermav เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ฟอนะคะ ขออนุญาตไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวมาทา Dermav และเราก็ไปนอนกันพร้อมกันเลยนะคะ และนะคะตัดมาเป็นหน้าที่เพิ่งไปล้างหน้ามานะ พี่ฟอก็ทำการใช้กระดาษทิชชู่นะคะซับให้แห้งแบบเบามือหน้าของเราเนี่ยเราควรจะถนอมนะคะ นี่คือ ตลับของ Dermav เนื้อของเขานะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆ นี้เราก็พอกลงไปที่หน้าของเรา ทันทีที่เราใช้ sleepingmask Dermav เนี่ยลงไปที่ผิวเนี่ยเขาจะซึมลงสู่ผิวได้เร็วมากนะคะ ตอนแรกพี่ฟอก็งงๆ เฮ้ยแบบตอนที่ทันทีที่ทาไป รู้สึกว่าพอมันซึมแล้วรู้สึกเหมือนหน้ามันมันจะเหมือนแบบตึงๆอ่ะเขาซึมไวมากนะคะ แต่ตอนเช้าเนี่ยที่ตื่นมาเนี่ยหน้าของเราเนี่ยจะมีความชุ่มชื่นขึ้น คือหน้าของเราเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกตึงเหมือนตอนที่ทาแล้วซึมใหม่ๆนะ เพราะว่าพี่ฟอร์ได้ถามคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าคือด้วยส่วนผสมเนี่ยจะซึมซาบลงสู่ผิวของเราแบบค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยละค่ะ ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะในขณะที่เรานะคะนอนหลับ และที่พี่ฟอร์มาอัปเดตในวันนี้สาวๆอย่าลืมนะคะ แต่งหน้าแล้วเราก็ควรจะถนอมเขาบำรุงเขาเป็นการดูแลแบบพิเศษ ดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้ sleepingmask แค่อาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยถามว่าเยอะไปไหมบอกเลยว่าไม่เยอะถือว่าโอเคมากๆ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายๆยี่ห้อเนี่ยได้ทำ sleepingmask ออกมา แต่ดังนั้นเนี่ยก็เราก็สามารถศึกษาได้ว่าเออ ผิวเราเนี่ยต้องการที่จะใช้ของแบบไหนเนี่ยคือเห็นป่ะพี่ฟอร์บอกแล้วว่าครีมเขาเนี่ยทันทีที่ทาเนี่ยเพราะพี่ฟอร์เป็นคนนอนห้องแอร์ใช่ป่ะแล้วเปิดแอร์ประมาณยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตลอดซึ่งแบบว่าห้องมันไม่ได้ใหญ่อ่ะแล้วมันก็แบบว่าผิวมันจะค่อนข้างซึมเร็วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าที่พี่ฟอร์ตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดูชุดนอนพี่ฟอร์นะคะแบบคือพี่ฟอร์เป็นผู้หญิงที่แบบว่า ห้าวมากคือแบบแมนแมนครัสเลยค่ะดู แบบ แล้วก็นอนไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเจอกันสำหรับวันนี้ตีสองแล้ว Good night ค่ะ อ่าอ่า morning ค่ะ คือเนี่ยคือพี่ฟอร์เนี่ยเพิ่งตื่นจริงๆเลย แล้วก็พี่ฟอร์เนี่ยยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะ แต่จริงๆอ่ะตื่นมาประมาณ สิบห้า นาทีแล้ว แต่พี่ฟอร์ยังไม่ลุกเหมือนแบบเมาขี้ฟันอยู่นะในณตอนนี้เป็นเวลาเอ่อเกือบจะเก้าโมงแล้ว เห็นไหมคะ แต่จริงๆอ่ะพี่ฟอร์ตื่นมาก่อนหน้านี้สิบห้านาทีก็อย่างที่บอกไปว่าคือเมาขี้ฟันใช่ป่ะ เออพี่ฟอร์จะบอกว่าเมื่อคืนอ่ะพี่ฟอร์ไม่ได้นอนตีสองนะ พี่ฟอร์นอนประมาณตีสี่เพราะว่าพี่ฟอร์นอนไม่หลับคือนี่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ คือเราควรจะนอนแบบว่าเออแบบสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นแบบหกโมงเจ็ดโมงอะไรเงี้ย แต่พี่ฟอร์เนี่ย เป็นคนนอนไม่เป็นเวลามาอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่ฟอร์ก็เคยบอกแล้วว่าพี่ฟอร์เป็นคนที่แบบใส่ใจเรื่องครีมมาก เนี่ยคืออย่ามองตานะ เพราะตาแบบค่อนข้างที่จะแพนด้าเพราะว่านอนไม่พอเออจริงๆนอนประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเอง แต่เนี่ยเดี๋ยววันนี้มีธุระที่จะต้องเข้าไปในเมือง ก็เลยต้องแบบตื่นเช้าเดี๋ยวรถมันติดอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ฟอร์ให้ดูใกล้ๆอ่ะ ที่บอกอ่ะคือว่า เนี่ยผิวมันชุ่มชื่นความชุ่มชื่นคือแบบถึงแม้ว่าหน้าจะเป็นกระนะพี่ฟอร์ไม่สนใจ แต่พี่ฟอร์แคร์ตรงที่ว่าเออขอให้มันมีความชุ่มชื่นแต่อันเนี้ย มันแบบว่ามันนอนไม่พอจริงๆนะพี่ฟอร์นอนเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยหน้าพี่ฟอร์จะจะอิ่มกว่านี้หมายถึงผิวจะฟูกว่านี้ แต่ในขนาดนี้เนี่ยที่นอนขนาดนี้เราได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ การมาอัปเดตในวันนี้เผื่อเป็นทางเลือกให้กับน้องๆทุกคน แต่ตอนนี้พี่ฟอร์ขอตัวไปล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็แปรงฟันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ฟอร์เนี่ยจะต้องไปเผชิญรถติดในเมือง แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกด subscribe ให้พี่ฟอร์ด้วยนะคะ